นางเอื้อย นางอ้าย
ระหว่างนางเอื้อยและนางอ้าย น้องๆชอบคนไหน คอมเมนต์มาเลย ก่อนชมคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ นางเอื้อย
พ่อมีภรรยาสองคน แม่ของเอื้อย ชื่อคณิษฐา พ่อไม่เคยรักแม่ และยังพรากแม่ไปจากเอื้อยตลอดชีวิต
นางอ้าย
แม่ของอ้ายชื่อคณิษฐี พ่ออะรักแม่ของอ้ายมากมากอยากได้อะไรก็ประเคนให้
นางเอื้อย
พ่อไม่รักเอื้อย เอื้อยจึงไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ เนื้อตัวมอมแมม ผมเผ้ายุ่งเหยิง
นางอ้าย
อ้ายเป็นลูกรักของพ่อ ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง เสื้อผ้าดีๆ พ่อก็จะหามาให้ใส่อยู่เสมอ ส่วนนางเอื้อยน่ะเหรอ ก็ใส่ของเก่าอ้ายไปสิ
นางเอื้อย
เอื้อยถูกกลั่นแกล้งสารพัด หน้าร้อน แม้แต่น้ำก็ไม่ได้กิน หน้าหนาวผ้าหนาๆก็ไม่มีห่ม หน้าฝนยังต้องออกไปนอนนอกบ้าน
นางอ้าย
แม่แม่อ้ายคิดแผนแกล้งนางเอื้อยได้อีกแล้ว ลูกจะทำยังไงหรอ อ้ายจะไปเอาหมามุ้ยมาใส่เสื้อผ้าของนางเอื้อย จากนั้นมันจะได้คันคะเยอไปทั่วทั้งตัวไงล่ะแม่ <laughs> ฉลาดมากลูก สมกับเป็นลูกแม่จริงๆ เรื่องชั่วๆเนี่ยต้องไว้ใจลูกอ้ายของแม่ อันนี้ชมใช่ไหมแม่ ชมสิลูก ลูกเป็นยังไง แม่ก็เป็นอย่างนั้น ลูกไม้อะมันหล่นไม่ไกลต้นหรอก
นางเอื้อย
ทั้งๆที่เราก็เป็นลูกพ่อเหมือนกัน แต่ทุกคนทำเหมือนว่าเราเป็นแค่ทาสรับใช้ หมาของน้องอ้ายยังมีชีวิตที่ดีกว่าคนอย่างเราเลย
นางอ้าย
นางเอื้อยอยู่ไหน มาแล้วจ้า เอาเสื้อตัวนี้ไปซัก พรุ่งนี้ฉันจะใส่ ได้เลยจ้าน้องอ้าย คุณหนูอ้าย ฉันไม่เคยนับแกเป็นพี่ ฉะนั้นอย่าสะเอะมาเรียกฉันว่าน้อง จำใส่กะโหลกของแกเอาไว้ จ้าคุณหนูอ้าย
นางเอื้อย
หลังจากที่แม่ถูกพ่อพลั้งมือทำร้ายจนเสียชีวิต แม่ของเอื้อยก็ไปสิงอยู่ในร่างปลาบู่ทอง เอื้อยจะเอารำมาให้แม่กินทุกวัน แม่จ๋าแม่ เอื้อยมาแล้วนะจ๊ะ เอื้อยเอาอาหารมาให้แม่แล้วจ้า
ลูกเอื้อยของแม่มาแล้ว
วันนี้เอื้อยเอารำมาให้แม่เยอะเลย อร่อยไหมจ๊ะแม่ กินเยอะๆนะ
นางอ้าย
แม่ แม่ของอีนางเอ้ยมันไปเกิดเป็นปลาบู่ทอง เราปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะ แม่จะกำจัดมันเอง แค่นี้ก็หมดปัญหา ตายแล้วแกก็ไปอยู่ในนรกสิ มาสิงร่างปลาทำไม แกอยากตายอีกรอบใช่ไหม ได้เลย เดี๋ยวฉันจะสั่งเคราะห์ให้ <laughs> <laughs> ลูกอ้าย นางปลาบู่ทองมันตายแล้ว แม่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แค่หัวเราะเฉยๆ ตายง่ายดายจริงๆ สมน้ำหน้า
นางเอื้อย
เอื้อยเอาเกล็ดแม่ปลาบู่ทองมาฝังดิน จากนั้นก็กลายเป็นต้นมะเขือ
นางอ้าย
แม่ของนางเอื้อย มันไปเกิดเป็นต้นมะเขือแล้วแม่ อีกแล้วเหรอ ดวงแข็งจริงๆเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะลูกอ้าย ปลาแม่ก็ฆ่ามาแล้ว นับประสาอะไรแค่ต้นมะเขือ อ้ายเชื่อมือแม่จ้ะ
นางเอื้อย
ขนาดแม่กลายเป็นต้นมะเขือ พวกเขายังตามมาทำร้ายแม่ได้อีก เอื้อยจึงเอามะเขือไปฝัง หลังจากนั้นแม่ก็กลายเป็นต้นโพเงินโพทองที่สวยงาม นับตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่มีใครมาทำร้ายแม่ของเอื้อยได้อีก